นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่งอย่าก้มไปก้มมาลูก หน้าเชิดหน้าเชิดวิวลูกวิวอย่าก้มหน้าลูก มองให้ตายผู้ชายก็ไม่มาใกล้เธอหรอก ไป ทำเร็วๆ ซ้ายชิด ขาขวาดึงขึ้นมาขาซ้าย วิ่งเงียบๆนะ มองยิง
หายไปหนึ่งตัวเหรอตอนเนี้ย แล้ววันจริงจะพอไหม
น่าจะพอค่ะ